ในที่สุดก็จบวันเกิดสักทีหลังจากไปวันเกิดของตัวเองมา เอ๊ะ ว่าแต่ใครโทรมาเนี่ย โอ้ โทรสายเยอะมากเลยไหนขอรับหน่อยสิ ฮัลโหลครับ นั่นใครเอ่ย
โอ้ยกว่าจะรับสายนี่เด็กเหี้ย
เราขอโทษทีนะพอดี
ถึงแม้จะโทรหาแกเป็น10 สาย
ติดงานวันเกิดอยู่นะขอโทษนะ
แต่ก็ช่างมันเถอะ
อ๋อไหนมีอะไรครับ
วันนี้แม่แกอยู่ที่ฉัน
อ่ะ
แต่ถ้าแกอยากได้แม่แกคืนแกก็เตรียมตังค์มาซะ
เขาว่าไง อ๋อ
20 ล้าน
20 ล้าน
และอย่าง
ฉันจะไปหามาจากไหนวะ
ตอนนี้พ่อของแกนะตายห่าไปแล้ว
พ่อเหรอ
อย่าแจ้งตำรวจนะถ้าแจ้งตำรวจแม่แกได้ตายไปอยู่กับพ่อแกแน่
ไอ้บ้าเอ้ย
เพราะนั้น เจอกันละโกดัง
เออเข้าใจแล้วอย่าทำร้ายแม่ฉัน อยู่นั่นแหละ นี่นะโกดังเจ้านั่นว่าไว้ งั้นต้องเข้าไปหาเจ้านั่นแล้ว
อ้าวไม่รู้เหมือนจะมาแล้วนะ ไหนตังค์20 ล้าน
ฉันไม่มีหรอกนะตังค์20 ล้านที่แกว่านะ แต่ฉันจะมาทวงแม่ฉันคืนโดยฉันไม่เสียอะไรทั้งนั้นแหละ แค่นี้ฉันก็เสียมากพอละ อย่าจูเลย
มันก็ช่วยไม่ได้แกไปจัดการมัน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยไม่ไหว เอาล่ะฉันให้เวลาพวกแกหนีไปซะ
โอ้ แม่ง ป่าเลยโอ้ยขอโทษครับผมไปแล้วครับผมขอโทษครับผมขอโทษพี่ลูกพี่เคลียร์นะพี่ผมไปแล้วพี่ผมสู้ไม่ไหวมันเก่งมากผมไปแล้วจัดการ
ก่อนที่แกจะโดนหนักกว่านี้ แหมดูเหมือนว่าน้องแกจะหนีไปแล้วนะ ไหน แกจะเอายังไงต่อ
อย่าเข้ามานะถ้าแกเข้ามา
แกไม่กล้าทำหรอก
จะลั่นไกยิงแม่งแกแน่
แกไม่มีวันทะเลาะ หมายความว่าไงความเจ็บปวดอยากมันทำ มันย้อนกลับมากันเหรอ แค่จะขยับยังขยับไม่ได้เลย เจ็บชิบหายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ชิหาข้าวไปจนได้ตังก็ไม่ได้ ถ้าข้าวซะนั่นได้มีติดคุกหัวโตแน่ งั้น หนีดีกว่าไปละ
แม่ครับได้ยินผมไหม แม่ครับผม ได้ยินผมหรือเปล่า แม่ ไม่นะ ผมขอโทษนะแม่ ผมขอโทษ ช่วยแม่ไม่ได้เลย แล้วไม่ไหวแล้ว รู้สึกเหมือนจะสลบ โอ้ย ให้ปากคำตำรวจได้มันเหนื่อยจังเลย ไปทั้งวันเลยแต่ก็นะ แล้วช่วยตำรวจหาคนร้ายนะ ตอนนี้ฉันก็ ไม่เหลือใครแล้ว ตัวคนเดียว เอาล่ะ น่าจะมีที่นั่นที่เดียว ที่จะต้อนรับฉันนะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า โอ้ยโอ้ยกี่วันเนี่ย ในที่สุดก็ถึงสักทีต้องนั่งนู่นนั่งนี่มาที่นี่ต่อ โอ้ย เห็นเองสินะ ให้ตายสิ